ณ เวลานี้เราก็น่าจะทราบผลกันเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ คาดว่าเนาะ คือแบบสำหรับใครที่แบบอ่านเกมการเมืองดีอยู่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะเดากันไม่ยากเนาะว่า ยังไงรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลของนายกอนุทินนะครับ ส่วนนายกอนุทินจะจับมือเพื่อไทยกับกล้าธรรม หรือว่าจะจับมือเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ แล้วก็ส่งกล้าธรรมไปเป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนหรือไม่นะครับ แต่ว่าสูตรที่คำนวณไว้นะครับ สูตรที่คำนวณไว้ก็จะเป็นภูมิใจไทย เพื่อไทยบวกกล้าธรรมนะครับ ซึ่งเขาจะมีที่นั่งรวมกันประมาณ 300 นิดๆเนาะ ผลการเลือกตั้งก็น่าจะมองเห็นภาพกันชัดแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ รัฐบาลนะครับจะหน้าตาเป็นอย่างไร ทีนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวจากพี่วอกเป็นต่อนะครับ พี่เกลือกิตติ หรือว่าพี่วอกเป็นต่อนะครับ ก็ออกมาเคลื่อนไหวทาง Facebook นะครับ ฝากถึงท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับ เป็นโพสต์นะครับที่บอกว่ากราบเรียนท่านนายกอนุทิน ผลจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาท่านคงได้เห็นแล้วว่าพลังเงียบที่สนับสนุนท่านมีมากมายขนาดไหน พวกเราเป็นกลุ่มคนที่เชื่อได้ว่าเป็นกำลังหลักของประเทศนี้ เป็นกลุ่มคนที่เป็นกำลังหลักของครอบครัว เราต้องดูแลพ่อแม่และพร้อมกันนั้น เราต้องดูแลลูกของเราด้วย หากพวกเราเข้มแข็งพอ เราจะดูแลตัวเองและผู้อื่นได้ การเลือกตั้งสำหรับเราจึงไม่ได้เลือกเพื่อตัวเอง เราเลือกเพื่อสิ่งที่สำคัญเหนือกว่านั้น 4 ปีจากนี้ขอให้ท่านได้ทำงานให้สมกับความไว้วางใจของพวกเรา ขอให้เราต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เราจะทำหน้าที่ในส่วนของประชาชนที่เราทำได้ และขอให้ท่านทำหน้าที่ของรัฐบาล ซึ่งเป็นส่วนที่เราทำไม่ได้ด้วยการเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามาทำหน้าที่ในกระทรวงต่างๆ ที่พวกเขาเหล่านั้นถนัด และทำให้เต็มประสิทธิภาพ วงเล็บ นั่นเป็นสิ่งที่ท่านได้เริ่มต้นมาดีแล้ว และหวังว่าจะเป็นเช่นนี้ต่อไป พวกเราหวังว่าท่านจะจัดการปัญหาชายแดนให้เด็ดขาด เพื่อคืนความสงบสุขให้พี่น้องตามแนวชายแดนและกู้ศักดิ์ศรีของชาติ หวังว่ารัฐบาลของท่านจะฟื้นฟูเศรษฐกิจ ช่วยเจรจาค้าขายกับประเทศต่างๆ มากขึ้น โดยเฉพาะผลผลิตด้านการเกษตร เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนที่ลำบากกว่าพวกเรา ให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสุดท้ายพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้ปกป้องชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่พวกเรารักและหวงแหนอย่างสุดหัวใจ 4 ปีจากนี้จะเป็นบทพิสูจน์สัมพันธภาพระหว่างเราว่าจะแน่นแฟ้นขึ้นหรือเสื่อมคลายลง พวกเราอาจจะไม่ได้แสดงตัวในโซเชียล แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราไม่มีตัวตน พวกเราจะเฝ้ามองท่านอย่างเงียบๆ และอาจจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรมากมายนัก เพราะเวลาของเรานั้นมีค่า เราจึงใช้มันสำหรับดูแลคนที่เรารัก มากกว่าที่จะไปตบตีทะเลาะกับใคร และเราก็โตพอที่จะรู้ว่าการขับเคลื่อนประเทศนั้นไม่ใช่การด่าทอ แต่เป็นการลงมือทำ ฉะนั้นเราจึงขอเฝ้าดูท่านอย่างเงียบๆ เช่นที่ผ่านมา 4 ปีจากนี้ขอฝากประเทศไว้ในมือของท่านด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในอีก 4 ปีข้างหน้า หวังว่าเราจะได้รักกันเช่นเดิม แฮชแท็กภูมิใจไทย แฮชแท็กอนุทิน ชาญวีรกูล ก็เป็นโพสต์จากพี่วอกเป็นต่อนะครับ หรือว่าพี่เกลือกิตตินี่แหละ